สงสัยอันนี้ เปิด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 เหรอ <laughs> สวัสดีพี่น้อง ท้องถิ่นเด่นสยาม นี่เสียงแมว สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีครับ วันนี้สิมาเทศมาแหล่สู่ฟัง ในนิทานเรื่องใหม่ สวัสดีครับ ครับ สิเทศนิทานเรื่องผ้าผืนเดียว ผ้าผืนเดียวผ้าผืนเดียวให้ฟัง <laughs> ประพันธ์กลอนขึ้นมาใหม่ๆเลยอยากเทศสู่ฟัง เป็นนิทาน เทศผู้เดียวเทศเบ็ดเตล็ดกลอนผู้เดียว บัดนี้ ก้าว ถึงสองเครือเท่า อายุแล้ว84สองผัวเมียนี้ตี สองผัวเมียคู่นี้เกิดพร้อมกันอีกด้วยดอกวันมือดอกและเดือน ทุกบ่มีดอกเป็ดเปื้อน สบายยิ่งนสุขี ทั้งอยู่ดีกินดีกันกว่าคนทั้งขาย หมายว่ามีนสุขล้นละสองผัวเมีย ก็คือเว้าของ เว้าแต่ความที่ถูกต้องสองเท่าก็สำคัญ นับตั้งแต่ วัน เอากันได้20 ปีเป็นขอบขาย ลูกหญิงชายบ่มีมาเกิดรวมสองเท่าในความเหงา หากว่ามีลูกเต้า หากว่ามีลูกเต้าเท่าแก่ เท่าจะลาพอได้เพิ่งคือสิสุขเลืองเลืองอยู่สวรรค์สันฟ้ามีมันแก้วกะบ่ปาน ส่วนว่าคนจนนั้น พวกเข้าบ้านว่านั้นละมีลูกหลายเอาให้นี้จนบ่มีบ่อนสน คนเอ่ยมาตั้งกัน นับมือนั้นละจนมาหอดมือนี้40 ปีเอากันละเป็นความคายความทรงจำสองเท่ากะเลือนหายความชรา เข้าหมอไก่สองเท่ากะเลือน เงินกะถูกโกงซ้ำลูกจังสัวนออับปีโชคพอดี หลายเดียงมันแก่กายทุกจนจอย สองตายยายเลยหากขอทานอยู่ต่อยต่อย ตุกระกำสัมฟันฟ้าเป็นวาสนา บุญบ่มีบัดเจียเท่าพอกำเข้า เก่าหลัง สองตายัง บอกเคยถอดสองตายายบอกเคยถอดทำแต่ดีถูกเศร้าคำ ใจกะไฟดอกในท้องวาสนาสิตำต่อยบุญน้อยกะบอตี หาบุญมีคงสิพอชีวิตไม่อันสดใส ใจกะเธอของธรรมพุทธองค์เป็นทรงขี โอกาสมี ก็คงได้ ไปฟังธรรมพระองค์ทานเขตวันวิหารองค์พุทธโอ เป็นอยู่ไกลวันนาต้องพบเจอ ตกมาเมื่อนี้เด้อ15 ค่ำเป็นวันละเพียนคิดอยากไปในวัดก็บารมีไว้ เครื่องข้าใจน้ำพา มีคืนเดียวต้องพลาดเปลี่ยน สองตาใหญ่กะหมุนเวียน เปลี่ยนกันนุ่งกันทุกเมื่อสองเท่ากะบอตี สินนี้ค่อยสินรุ่นเจ้าหมุนเวียนสลับเปลี่ยนป่านว่าเดือนนี้เกินมีเพ่นขึ้นกันเลข สาธุชนล้อมเอมพากันตั้งกันในใจสองตายายคือบ่มานำกันต้องเปลี่ยนกัน ละ ทำไม เล่า คนเลยมาจาว่าโจทย์กันเป็นเรื่องใหญ่ ถึงพากันสงสัย คิดอยากถามปากตานยันใหญ่เท่าบ่รับฟัง เห็น หลายที หลายครั้งหลายปียังคือเก่า พุทธองค์เลยบอกว่าสองเท่านั้นทุกจน จนกะจนแต่เสื้อผ้าแต่ว่าใจนั้นนา ดีเลิศกว่าคนอื่นสาธุชนนั่งดาดเดินเขตวัน กว้างกว้างคน กะโลน ดอกอ่างลาง สองตายายบ่อาจห้าม บ่ตีกำสัมพอน้อย ใจสองเท่านี้ ใจสองเท่านั้นไฟดี มีแต่บุญอ้อยต่อยบ่มีคอย บ่มีน้อยละวางใจ สาธุชนพากันได้ รับฟังเทศนาเสียงองค์กุโธ มันไขจากกัดโยกย้อนปอปัง ว่าสองตายายนั้นใจบุญทั้งสองกันกันสองฝ่ายบ่ว่าต่างกันเรื่อย เคยมันมีตั้งแต่กี่ มาจน หาย กับพอกรรม สาธุชนบ่อาจห้าม เวรกรรมแต่ปางก่อนถอนออกนี้บ่ได้ต้องยอมแพ้เก็บมัน จบเทศนาแล้วนั้น ตายายกะแจ้งหุง ยกจิตใจขึ้นที่สูงบรรลุธรรมโสดาบันของพระพุทธเจ้าน้อมตัวเข้านบวชสูง ปลงสังขารจนเบิดสิ้นบ่ได้เห็นดอกทางไหน ยายกะบวชเป็นภิกษุณีจนว่าขีนวี ศีล พากันกิน พา เลยพากันกินข้าวพานิพพานจนมองฟังก็ยุติวาง พระอาจารย์ประจวบนอนาบุญผู้เต่งเต่งเป็นเลขเทศนา ว่าฉันอยู่นี่นาคือมันเล่าบัวบานขึ้นตำบลเล่าบัวบาน ขันอำเภอเคียงยืนกินสารคำกว้าง ขอเอวังเนาะเอาไว้ คอยฟังไป กันกลอนไหม กลอนนี้อยู่ ภาคไม้ เสียลงนี้ เมียนไก่ โอ้ยนอน เนื้อ เป็นกลอนผ้าผืนเดียวนิทานผ้าผืนเดียวครับเอามาแต่ง มันเป็นนิทานธรรมบท เคยมีเป็นเทศนาสามธรรมาสนี่ล่ะผมจำได้พ่อล่างๆแต่ว่าเนื้อกวนมันอาจารย์ใหญ่ เพิ่นมรณภาพไปแล้วพระผู้ใหญ่เพิ่นบ่ให้ไปค้นนั่น ก็เลยบ่ได้มาผมจะได้แต่โค้งเรื่องผมก็เลยเอามาตี ก่อนเป็นเทศเบ็ดเตล็ดผู้เดียว สาธุสาธุเจ้าค่ะ คุณโยมประหยัดสาธุคุณโยมประยงสาธุเจ้าค่ะ เสวยทิพย์จิตดี อยากไปเรียนนำเด้ครับ โอ้ย บ่เปิด <laughs> เปิดสอนบ่ได้ดอก เพราะว่าบ่เป็นเจ้าวัด เจ้าอาวาสเพิ่นสิว่า ป๊อกกี้ ป๊อกกี้ ปนัดดา สาธุเจ้าค่ะ ให้อยู่ดีมีสุข ร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเด้อ แฟนเพจคุณโยมคุณเก่า คุณโยมสุพันธ์ หลายๆ คนหมู่นั่นล่ะ อมตีปิ่นกร หันหลังให้ที่ต่ำมุ่งสู่ที่สูง สาธุครับ ฆราวาสเป็นลมแล้ว <laughs> บ่ดอกครับ บ่ดอก กลอนนี้บ่เป็นกลอนโศกปานใด บ่เป็นกลอนโศกปานใด เอาว่าหั้นเป็นกลอนนิทานเรื่องผ้าผืนเดียว ผ้าผืนเดียว ก็ได้มาแล้ว ก็สิเทศน์ให้ฟังอีกจักกลอนเนาะ เอาอีกจักกลอน เป็นกลอนสมัยใหม่ กลอนสมัยใหม่ที่แต่งขึ้นมาใส่ คือแต่งขึ้นมาแล้วล่ะ ที่แรกว่าสิแยกเป็นวิดีโอเอาไปลงยูทูบ เห็นอยู่ครับ โอ้ ครับ <laughs> สาธุครับ สิติดตาม สาธุครับ คุณโยมแม่ตุก เจริญพรครับ คุณโยมลำไย มนต์อยู่เจ้าค่ะ สาธุ สาธุครับ บัดนี้สิเอากลอน มีเงิน มีศรัทธา แต่ทำบุญบ่ได้ นี่ล่ะ เข้ายุคนี้ล่ะ เข้ากับยุคนี้เลยล่ะ แม่นมี แต่ไม่แต่ก่อนนี่ มีเงิน มีศรัทธา มีศรัทธา มีเงินแล้วเฮ็ดบุญได้ จบ แต่สมัยปัจจุบันนี้ มีเงิน มีศรัทธา แต่เฮ็ดบุญบ่ได้ มันเป็นเพราะอิหยัง ก็เป็นเพราะโลกที่มันกีดกันไว้ คืนเฮ็ดไปก็ลำบาก กฎหมายก็บังคับ ผมก็เลยมาตีเป็นกลอนเทศน์ให้ฟัง นั่งเล่นกับลูกน้อง นั่งเล่นกับลูกน้อง <laughs> เอาวันนี้ฟังกลอน มีเงินมีศรัทธาแต่เฮ็ดบุญบ่ได้เนาะครับเนาะ เป็นกลอนใหม่ที่ผมแต่งขึ้น ม่วนเจ้าค่ะ สาธุครับ บัดนี้ฟังกลอน มีเงินมีศรัทธาแต่เฮ็ดบุญบ่ได้ บัดนี้ จั่งว่าฟังเด้อท่าน สาธุชนมวลมาก หากรับฟังก็สิได้ประโยชน์น้อยดอกแลหลาย ขอให้ฟังเนาะเอาไว้ เพื่อเตือนใจพวกน้องที่ยุคสมัยทุกมื้อนี้ บ่คือเขาดอกเก่าหลัง จังว่าฟังนะฟังไว้ เพื่อเตือนใจกันนะลูก พวกทุกคนคอยเลเจ้าฟังไว้ประโยชน์หลาย องค์สมากันว่าไปสุขูบุญยสะอุจโยการสั่งสมบุญมานั้นกสินำมาสุขมาให้ แต่สมัยทุกมือนี้การทำบุญมันทำยากหากศรัทธาบ่พร้อมบุญนั้นบ่เกิดผล แต่สมัยทุกมือนี้มีศรัทธา มีเงินล้นเกินคนก็ตามสร้างโลกโควิดมาพามางกฎหมายห้ามบ่ให้ทำ เฮงสิลำบากซ้ำถ้าบ่เสือกะลองดู ถ้า หูแล้วเฟินกัดลองตี อยากเจอดี กะลองแน่ โลกโควิดมันบ่แค่ให้ทั้งสิ้นมินเจ้ารวยบ่เดินดินเกินหน้าขึ้นกูเอือน หูแล้วยังพาฝืนคนกูอื่นกะเดือดร้อนอย่าฝืนทอนบ่แม่นดี แต่บนนี้สิพาคำชีวิตน้ำให้สูงมาสูง หากชีวิตเจ้าปลดปลง คือจังบุญบ่คำสินำเจ้าดอกทางไกล คือจะเขานี่ได้ไก่น้องที่กูเคยห่างจากกันไปคนละทางห่างกันดอกพ้นกำ หาเงินคำจนนุ่ยโรนทุกทุกคนหา หากเจ้าคิดอยากได้กะยันสู่ต้องมังงา ตัวพศ2563 64นี่หากบ่เป็นคือจังเก่า หากบ่คือตั้งแต่เข้าสมัยเท่าพ่อเมียเฮา ของกะเพงไปหน้าปานกุลานขาดนุ่น กีดเบิ่งเดิมมีคุณ20 บาทไข่มดแดงบ่เต็มถ้วย ขายเพื่อรวยขายเพื่อได้ บ่แม่นขายเพื่อเอาใจสมัครสมานนะคือแต่ก่อนนะ มีแนวกินนะเพิ่นกะปอนไข่ไก่เล็กไก่ เนื้อไตปอนใส่ปืนนะ บ่มีการใจสื่อคือจังเดียวไก่นี้ดีกะดีมากกะดอดอก ไก่กะเอ้ยถามทุกมือนี้ ปักเขตแดนห้ามล่วงล้ำกำแพงเขตดอกกันกลางวางสมุทรเป็นเขตแดนแบ่งขายกับปานนาน เฮือนไก่กันบ่ทำจอยนั่งไว้เงา คนลาบอน แนวกินดีบ่เคยปอนอย่าไปฝันสิ่งหมู่นั้นแม่นฝันได้กะบ่เจอผู้ฟังเอ้ยอยากทำบุญนั่นละเด้อแห่งอยากให้เนาะเอาเหลือ เม่นเจ้ามีขึ้นทงกะสร้างตาม นกหัวเจ้า เข้าสมัย โควิดนี้ มีโรคภัยทั้งกฎหมายเป็นเขตแบ่งนะ แม่นลากมีเงินใบแดงแดงจ้างกะเฮ็ดบ่ได้สมัยนี้กะตั้งหลัง เข้านี่นะ ปานี่น้ำกามีกามล้นตลาดทุกสัญชาติทุกมือนี้พวมกำลังสิย่องมัดภูเขาดอกเครื่องของ โคตรมีเงินเข้ากะย่องน้องเกกะสรรเสริญยามอึดเงินนั่งทรงลงกะสัมมา บ่มี เจ้า โควิดมาแห่งนั่งเศร้าก้อยเหงาเอ้ยหมู่กะตายคนกะตายอยู่สู่มือบอกเฮานั้นบ่เสือฟัง ดังไปเมื่อประเทศใต้เมืองไกลประเทศอื่นพากันตายดาดเดินองค์พุทโธขึ้นก้าวไว้ คนบุญน้อยบาปแห่งลาย เปรียบใส่กันก็ได้ให้เห็นตอนนกเห็นโต คนโลภโมโทสันนวัดลายดอกพันล้าน พวกลูกหลานให้จำไว้ หาบุญใส่ตัวเนหาชีวิตเจ้าย่ำแย่บุญนั้นที่ซอยสูมนะ โอ้ยบุญนี่ละที่ทรงอยู่มีชีวิตอาสงไข่อยู่กันไปนานนานสู้ลูกหลานเล่นหลอน ฉันประจวบนอนาบุญกาที่ของไว้พรให้มีใช้กันโจกไงความเจ็บก็จะได้ความไข้ก็ยามี เจ้าก็ทำกันค้าสัพพสิ่งนอกขายของไม่รวยเงินรวยทองของคืนนอกขายได้ ท่านเจ้าไปหาขาดทางใดให้อยู่ยิงเงียขายสิ่งใด กายได้กำไรเลื่อยโศกมา ท่านเจ้านั่งขายอยู่บ้านให้มันมูนมันฝูงให้คุณลุงคุณหลานกันลังไหลมาซื้อ จนเมื่อยมือนับเงินแบ่งไม่แดงแดงมือละฟอนละ เจ็บ ไว้ป้อนฝากแบ่งวันละล้านกูสุวรรณ ท่านเจ้าจากโลกนี้นั่นในขึ้นสู่เมืองสวรรค์ อยู่นำกันกับองค์อินตั้งกินทางอยู่ถึงฟ้า เฮวาเฮลอม ซ้อมโซยเหลือกันทุกอย่างยังไปใส่เฮจนนางฟ้าให้หอมแขน ลาจากแดนเมืองฟ้ามาเกิดในเมืองคนความทุกข์จนอย่ามีความทุกข์จน อย่าสิมีเป็นเศรษฐี พันล้าน ย้อนผลทานที่ทำไว้ ได้มีเป็นขั้นทุกสิ่ง สุขสมหวังนักสุขดานเงินงานพอ ผู้โสอัน ละเดือ น้อม ก่อนนี้ทันสมัยจักหน่อย <laughs> ก่อนนี้ทันสมัยจักหน่อย เอาก่อนวิวัฒนาการยุคกับเขายุคโควิด <laughs> ยุคโควิด มาทัน อาตีเป็นกลอน อาจารย์แต่งกลอนเองบ่ครับ ครับ ให้ผมแต่งกลอนเองครับ